ทำอะไรจ๊ะยายดาว โอ
วันนี้ไปตลาดมาไปได้อะไรนะอีปู
้ อีปูสะบอก
ปูนาปูนา
ปูนาจับปูนา
ขุดมาใหม่ๆได้นะเพราะว่ามันมี
เนี่ย
ใหม่
ขุดมาที่
ดิน
ๆมีดิน
ตลาด
มันมีดินติดอยู่เข้ามาขายแบบ หากินแน่เนี่ย
โอ้ยยังเป็นๆอยู่เลย
เพราะว่าขายบ่แพงดอกกิโลละ100เอง เดี๋ยวมันยังมีดินติดอยู่นั่นนะมีหลายไซส์นะเขาค้ากัน้มา
โอ
อุ้ยถือว่าไม่แพงเนาะโลร้อยเองเนาะ
ของแท้
นี่ปู
นี่
คิดว่าเขาไม่มีขายเราจะได้ไปขุด อาหารวิถีชาวบ้านบ้าน อาหารวิถีบ้านเราเนาะ อย่ามองบ้านอื่นนะมองปูนะ อุ้ยปูหนีบ ปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้
โอ้สดสดเลย
โอ้ยปูหนีบจริงๆเนี่ยเขาไม่ยอมลงเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปกินปูไต่กันไหม
โอเค ได้หมดค่ะสดชื่น
อุ้ย คือแบบ มันสดจริงๆอ่ะเนาะ เปิดน้ำใส่จ้ะเปิดน้ำใส่ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำนะคะตัวนี้เขาไม่ยอมออกเนี่ยเขา นี่ ฉีด
เมนูปูทำได้หลายอย่างแต่ใช้ตำหูก็แซ่บๆพี่น้อง
สักหน่อยเนาะอุ้ยนี่เขาอยู่ดินเหนียวเลยเนาะนี่เนาะ
เอาไปปนเอาไปปนปู
ดูลึก
เอาไปทอดเอาไปขัวเอาไปปิ้งแซ่บเบิดนานี่
กินสดๆนะไปแรนบนส้มตำ
โอ้ยนี่ปูแบบ
เอาแค่หาน้ำ
ปูนา
ของ
ของ
ปูนาของแท้เลยเนาะไม่ใช่ปูเลี้ยง
แท้ ดินก็
มันเป็นดินเหนียวติด
ถ้าปูเลี้ยงมันก็จะกินไม่แซ่บเหมือนปูนาแท้เนาะ
แมน
เนี่ยเขาหนีบเขามาเขาหนีบเนี่ย
ป้าตัวนี้ตัวผูตัวเมียไหนขอดูแน่ โอ้ดูเดียวนี่ตัวเมีย
เนี่ยเอาลงไปในน้ำ เอานาทีเดียวจะเอานาทีหนึ่งนาที
โอเคเนาะก็